สื่อดังรายงานว่า นาโปลี สโมสร สุดแข็งแกร่ง ของกัลโช่เซเรอาอิตาลี ได้ตกลง ต่อสัญญาฉบับใหม่ แก่วิกเตอร์โอซิมเฮน ศูนย์หน้า จอมถล่มประตูของทีม พร้อมค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ การตัดสินใจของนาโปลีในการตั้งค่า ฉีกสัญญาของวิคเตอร์โอซิมเฮน ไว้ที่ระดับสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ ถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการรักษาสตาร์กองหน้า คนสำคัญของทีม การตั้งค่าฉีกสัญญาไว้สูงขนาดนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงคุณค่าของเขาในตลาดฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังเป็นการขัดขวางความพยายามของทีมอื่นๆ ที่ต้องการคว้าตัวเขาไปร่วมทีม สำหรับอาร์เซน่อลและเชลซีที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของโอซิมเฮน การตั้งค่าฉีกสัญญาที่สูงลิบลิ่วนี้อาจทำให้พวกเขาต้องคิดหนัก ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของค่าธรรมเนียม การโอนย้ายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเงื่อนไขอื่นๆ ที่อาจเกี่ยวข้องในสัญญา โอซิมเฮน เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ทรงพลังที่สุดในยุโรปในขณะนี้ ด้วยผลงานการยิงประตู ยี่สิบหก ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา ช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสาม ปี การรักษาเขาไว้ในทีม จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากสำหรับนาโปลี